ตามธรรมเนียมมันนี่แหละ
มาก่อน เมือทีหลัง
พี่น้องเอ้ย เข้าคิวเด้อ
ถ้ามันไผมาร้านนี้ต้องทำใจ
แม่น ไผมาร้านนี้ต้องทำใจได้
ทำใจก่อน
ทำใจได้มาร้านนี้ บ่แม่นยาบวชหายได้ ทำใจได้
ต้องยืนท่าทางนอกก่อน อย่าฟ้าวเข้า เวลามีคนย่างเข้าก่อน เฮาจั่งย่างเข้าตามหลัง
ตามหลังได้ก็ได้ สิได้เมือตามหลัง
ถ้าซั่นได้เมือตามหลังหมู่
ลงเกิบกันละ
ไม่ล่าง ไม่ เกิดเป็นนี่ได้กี่
เอาลัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ไปแล้วเอาอย่างเดียว เดี๋ยวหนูแยก เดี๋ยวหนูถาม
เอานมไปใส่กับเหล้าขาวอยู่
โอ้ ไปเอาให้เด็กน้อย
นี่ว่าเลยมันทั่วบ่นะมี
แล้วก็เช้ากินของหวาน ยามมื้อแลงกินยาธาตุน้ำใส
พ่อมาพ่อ สองอย่างเนาะพ่อ 20 37 เหลือ 63 นะ ทำเวลาก่อนนะ
จะได้รักษาโตแล้ว เราอ่ะ หันมาอยู่กับพ่อบ่กี่มื้อหวานขึ้นตา
หวานขึ้นตา
ลูกน้องไปไสคือโอนแค่บาทนี้
ฮะ
ลูกน้องไปไส
มาตำหลังไง ตำหลัง
น้องกันไล่
มาตำหลัง
เมือก่อน
ต่างประเทศแล้ว
วิทยุ
ลูกน้องไล่หนี
นะ
แนวเขาขายให้เนาะ อันลงรถมานี่หันเพิ่งร้านเลยเอานี่นะ
20 พูดไหมนะ
แม่น แม่น แม่น
เดี๋ยวนี้ได้
40
สามก้อน เอามาอย่างที่สองก้อนนี่นะ
สามก้อน
คือย่านบ่ได้มาแค่มาใกล้เมียนี่อย่าโอนหลาย
แม่น
เออ เนี่ยงามแบบนี้แหละกินนะ
ปล่อยให้เพิ่นเว้านำลูกค้าแน่ ลูกชิ้นใหม่แล้วบัดนี้สมน้ำหน้าเด้
245 เลขที่ออกนะคะ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพิ่นกำลังไลฟ์ให้ได้ เพิ่นโฆษณาร้านให้ได้
เกือบเนาะ เกือบไหม้
เกือบไหม้เลย
จ้า
กินของอย่างก็เอาให้มื้อนั้นแหม
เพราะว่าลูกค้าสั่งใหม่
เออ เอาไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้ เอาไม่ไหม้
110 115 115 บวก 30 เป็น 145 ถั่วนำเนาะ สั่งหนูเนาะ 145 ถั่ว 10 บาท
เอาไม่ไหม้ เอาใจลูกชายขนาดเนาะ เอาใจลูกชายขนาดเลย
155 กับถั่วนะจ๊ะ มาเดี๋ยว
เอ้ย คิดลูกชิ้น 30
อันนี้ไม้ละ 5 ครับ ตัวนี้ไม้ละ 5 ตัวเนี้ย ไม้ละ 10
ครับ
อันนี้ไม้ละ 10
ลูกชิ้นอร่อย อร่อยนะครับ
อันนี้ไม้ละ 10 บาท ปิ้งฮ้อนๆ พริกให้เพิ่นก่อน จักหน่อยละไม่ไหม้อีก
ว่านหลากเฉยเลย เขากินบ่สะอาด
โอ้อยากบ่พอขายวัน
พลิกละพลิกละ
มื้อนี้บ่เบิดบ่นี่บ่มื้อนี้
นะ มื้อนี้ก็สิเบิดอีกมื้อนี้ก็ คิดว่าหมดแน่นอน ข้าบัด3 ทุ่มยังมาถามหาลูกชิ้น
ขายมันสอดแจ้งรวดเป็นหยัง
โอ้ย
โพด
ปีใหม่ยังสอดแจ้งอยู่
เออขายดิบขายดี
ขายดิบขายดีปีใหม่สอดแจ้งอยู่ เอา ไอ้มาเลย
มาก่อนหมู่
มาก่อนหมู่
มาก่อนหมู่กลับทีหลัง
แอนมากับกำลังได้มา
เออมาก่อนหมู่กลับทีหลังแต่มาร้านนี้ต้องทำใจ
จ่ายบาท
สิกินยาปวดหายก็กินบ่ได้
นั่งอยู่นะ
เออ
นั่งอยู่
สิกินยาปวดหายก็กินบ่ได้มีแต่ยาทำใจถ้ามาร้านนี้
ไม่เอาก็ไปเอาไปจ่ายลุงเอาอันบ่ได้คิดเด้อ
ไป เอาไหมล่ะฮอทดอก
ได้โอกาสกลับแล้วครับ เท่าใด
245
245 โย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  โอเค
จ้า 245
245 ร้านประจำครับ
เหรียญ 10ไปใส่เบิด บ่ได้เหรียญ 10ให้บุญเลย 255ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ของยายติ๋มนะ
อ๋อ เป็นตามา เป็นตาซื้อมาไว้หลายๆอยู่ได้เนาะ รถแข่งนี่เนาะ คักอยู่ได้เนี่ย เออ
ซื้อเงินสดได้ครับเนี่ย
เออ
ไม่มีดาวน์
ไม่มีดาวน์
ขายเงินสด
ขายเงินสด
เงินสดกับไม่มีดาวน์
มีประกันอยู่บ่เนี่ย
โอ้ย ประกันคู่มื้อ ประกันวันต่อวัน
ประกันมื้อต่อมื้อ
มื้อต่อมื้อ
เออ
ประกันวันต่อวัน
เอาเงินนำคนน่ะมันเป็นธรรมดา
ที่เอา
บ่ได้ให้เมือง่าย
หมดเมือง เบิ่งดูเนี่ย มาก่อนหมู่ กลับหลังหมู่
ทีหลัง
โพด
เมาเฮาอะจนลืม
เออ
มาซื้อใหม่อีกเขาลืม
ลูกค้า VIP
VIP ได้
ลืมบ่เว้า
เป็น VIP ได้นี่
เวลาเฮาอยู่เฮิงๆ เฮาพัดต้องเอานั้นเอานี่เด้บัดนี้ฮะ เออ รอให้เฮาซื้อนะฮะ คุยกับเฮาก็ได้ซื้อแล้วบัดนี้ เออ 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 <laughs> ไปครับ กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้ว
โชคดีครับ
ครับผม
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เว้านัวหัวม่วนครับ